Ih hnoi mbuo mingh jiex ndoqv, mbenc jienv mingh jiex ndoqv, น้ำตก ziqv orv nyanc nor, lamh
เนี่ยคนนี้จะบบทัตนามา
<laughs> lamh mbopv lo haaix, lamh mbiauz haaix ziex nyungc nyei, daaih mbuo mbenc jienv cuotv jauv mbuo mangc gaax bueiv hnangv nor hliangv mbopv oc.
ก็จะยินสั่งไงเอเอลเนี่ย
สองแอกฮะสองแอกฮะ
อ่าจ่าไทยเวียดนามมา
Gaax bueiv hnengx mbopv wuov.
โทษจะมาไม่ใบจะตอนเพี้ยนเป็นหางมันเป็นหาง
ลีโอหนึ่งโชว์ลีโอหนึ่งโชว์
เออ
Duqv qiu mbie, ok. Gaax bueiv daaih ninh hliangv daaih mbopv daaih.
จะจะไทยบ๊อบมา
Yie mbuo mingh jiex laam caux jienv,
จันไทยบบไปเนี่ยบัดก็มาหมวยเนี่ยกล้วยอยู่
caux jienv wuov ndaangh-fim,
เนี่ยกล้วยบบหัวทั้งซ้ำฮะ
caux jienv zinh dorngc,
อืม
อะไร
caux jienv, caux jienv สะคาน
กะล่อม กะล่อม
Naaiv gaax maiv youz.
กะลอว่าฝันเจียมีไผ่เจนตาวถ้าเจน
เออ
ใช่เหรอใช่กระรอกเหรอ
สะพานลามยัน
Ih hnoi yie mbuo mingh muonh haic oc, mbuo mbuo.
ใช่ไหมกระแตหรือเปล่า
Yie mbuo maaih camv dauh hoz ih hnoi mbuo mingh.
ใช่กระแตไหม
Liuz nyic ziepc dauh maaih saah?
นาย
Aengx daaih.
เนี่ย
นายนายอินไฮวันนี้เสียทีมมั้
Team daaih yie mbuo zuqv nzoih nzengc.
อะไรจุดนักเสียทีมมีเลย
มาเซียนดูนะฮะ
เสียนตัวเนี่ย
เสียง
Maiv gaax maiv youz,
มีลมเสียนตัวตัวเนี่ย
maiv youz ziqv jaangh.
งงจ้าง งงจ้าง
Gong jaangh oc naaiv ziqv daaih kuv haic oc, mbuo an daaih wuov wuov lapc liuc nyei nzauv nyei.
จ้างเนาะฮะ
เก่ง
Daaih naaic maiv nor zoux naaic.
เราหบนิ้วมีเสียถ้ามีอ่ะหบนิ้วมีหมาย
Ồ, gengh aqv. Maiv haaix dauh mbie mingh lorqc, mbie hniev haic. Diuv hnangv.
อี
เชื่อเจ๊กอง
อีกลมเก่าละ
บัวกอง
Hả?
อีกลมเก่า
Hả nó nó?
ปัวใต้กอง
กองฮะ บัวแต่กองซะ
ฮะ
เราหาบัวแต่กองนะเกาฮะ
เนี่ยปัวใต้กองมันเสียเต้าเนี่ยจังเต้าน่ะ
นิ่งงัด
Tôi phun vô.
อ่า
<laughs> Mày bữa cả đó ô.
ก้องปลาฮบช้ำชูอย่างนั้นมาต่อจวน
เนี่ยบัวแต่กองนะ
À, à ta ye
ฮบ ปัวใต้ กองฮะ
ye ye chỉ liều tao ta thèm muốn nhé khắp chia rồi nè.
ว้าท่านอะไรจะอย่าล้างเนี่ย
那康那么干那做
บัวได้มาฟาดตะเล่งตะเมียนเนี่ย
那样的。
สิตอนนี้ก็ฮบ นะฟาดเลยนะ
Ôi, mình sẽ toán phun là lại à? Sẽ toán phun là.
อ้าวมันก็บัวแต่กองแต่ฝุ่นได้แต่ละ
Chỗ là mà.
ก็ละงะ
<laughs> Nó mua.
เต
อ่าแต่ก็บัวแต่กองนะมีแต่เนี่ยฮะ
ปัวเต้า ปีปยาจุเต้าละซาน Thảo đó.
ซานจ่าตะเนาะ
โอ้ยดอมกับปังโอ้ลุงอมอมนะไม่หยุดยาวเนี่ยโอ้
บัวกองเหรอ
ไอ้บัวชุดเจ้าเมียงเลยบัวเบียนจอยกันนายอ่ะ
บัวกองตุ่มสมเนี่ยเพียวๆเนี่ย
มาทำตอนเนี่ยแต่นี่มึงน่าจี้จัง
เปียวเบียนน้ำกันดำ
ยำยำยำไปยี่หลังดำเบียร์เลย
อะไร
ไรไรอยู่เบียร์ นี่แต่
ไปnó có cua vậy
อีกิโลเจ้า
นะ
โอ้
นะ
มันมันดามที่สวนนะดามที่สวน
เออฝั่งวันตู้
โอ้ยบัวอีนอช้ำอยู่มากะต้มหนาวต้มหนาวเนี่ยช่วยกะเป็นหนาวดำอย่างกลันว่าน้ำแข็งมันเยอะนะอย่าอย่าลังเนี่ยมึงเนี่ยอุ้มใจโอ้ตั้งแต่ตั้มเนี่ยโอ้
นี่แม่ดามตรงนี้
โอ้เสียนะโอ้ไม่เยอะตั้งแต่ตั้มนี่นะ Hi.
อ๋อแล้วไม่เห็นขวดนั่นล่ะ
How are you?
นี่ไง
ไม่ตั้งแต่ตั้งนั้นไม่เยอะ
ชุดกันหนังแค่ได้เจ๊กันนะเปียอ่ะ
ไม่เยอะมันดำตัวนี้ฮะแต่ตับเต็มมามาอ้วมเจ๋งอ่ะ
อีบน่ะเงี้ยจะน่ะคนเงี้ยเนี่ย
เออก็แช่ๆตับเต็ม พิกนิกโอ้ยน้อยยี่บัวไม่มีตอกเจ้าสับเว้ย ตอนนี้เฮียตับตรงนี้ไม่ได้อีโดนเฮียสับฮะไหวไหม
ไหวไหมอันนี้
ไม่ไม่เอา
มาแต่นอนเด้อ ปนี้เฮงมามันเตกันนะนะมาจิ๋วก็ตรงปนี้นะ
เจอตัวนี้ล่ะก็เนี่ยอยู่ตามบนปีอย่างนั้นเจ้าว่า
ได้ยึดอ่ำข้อไปว่าขึ้นมา
ตับตับตีนะ
ตับเต็มไม่แพ้เผ็ดบางหงก็แต่
นี่แต่ก็เห็นตับเต็มไปกูเหี่ยวในบุตั้มจังสุดเนี่ยสุดท้ายกองเดินดุยนี่ เอ็ม เค สวัสดีรูปหล่อเอ้ย ตอนเชื่อนะมันยัดยัดเชื่อตับที่นี่ อ่า โอ้ โหเว้ยมันตองเจ้าไม่ได้ไหม
ป๋าเมงนะ
มันคือแหละก็ยันยังตาแล้วป่ายังไม่รู้ ในเตมินด่างเอ้ยน้อยอ่ะ มาปิกนิกกันนะครับวันนี้ ดูดูโอ้
Ziux deix nqa'haav deix. Ziux deix nqa'haav deix.
เย็นอยู่นี่ ลิ้นตัว
Mienh haiz, tengx aqv.
Ih hnoi yie mbuo mingh
camping
oc.
Mingh picnic.
Shopping oc.
Shopping, ok. Shopping oc yie mbuo.
Camping.
Camping.
Mv zeiz shopping.
Mv zeiz shopping lorqc, mbuo camping.
Ôi, gaax ziangh taux nyei mangc gaax.
O, mangc gaax. Noic, deix janx-taanx naaiv camv nyei oc.
Naaiv gorngv hnangv loz-hnoi naaiv mingh ndeic bueix ndeic wuov.
<laughs>
Hnangv loz-hnoi mbuo yiem Laauh deic biaux cuotv Taiv deic wuov.
Mangc gaax. Baeqc nyei baeqc maeqv, baeqc nyei baeqc, maeng nyei maeng.
Mangc gaax mbiauz.
Haiz.
Mbiauz dorn. Mienh mbiauz dorn buangv ga'ndiev mangc mv buatc, mv buatc.
Mingh maah, maiv gunv mingh maah.
Mbiauz muonc hnangv.
Buatc
Meih wuov jiex deix hlo deix jienv mbuo gorngv.
Ôi, maaih mbiauz nyei oc. Maaih mbiauz nyei oc aqv.
Hlo deix deix faaux jiex nzengc. Lorngx jienv naaiv, lorngx jienv naaiv. Lorngx jienv naaiv, hitv deix mbuo nzuonx maengx taux naaic daaih maanc hopv.
Mv zuqc dorh. Jauv maaih wuom hopv nyei. Wuom gitv naaiv mangc mv buatc oc, sortv dangh. Hei, jangx aqv. Wuov naaic siepv daaih aqv naaic. Mbuo zuqc deix mbuo maah.
Maaih maanc zuov deix gorngv oc.
Mangc gaax. Ih hnoi naaiv muonz haic oc. Ih hnoi nyutc yaac mv jorm oc. Aqv, kuh bieqc lomc haic ih hnoi nyutc mv jorm. Haa?
Gapv ziec norm nzangv, bung njiec koiv liuz bun nzangv doic. Maaih deix cueiv wuov caux zeiv deic-bung, Taiv deic yiem wuov Taiv-Guoqv liaauc
gih. Longc duqv nyei naaic.
Guai yiem, yiem wuov Laauv deic.
Laauv maaih jienv daaih njiec deic daaih haih mingh haaix.
Njien-youh njien-hei, yungz suiv.
Mbuo deix naaic siepv wuov naaic.
Yungz ndeic gaengh zuangx. Yiem ziex baeqv hnyangx, leiz laaix jauv-zeiv mienh aengx guangc maengc.
<laughs>
Jueiv
Haiz guei nqaang mangc gaax nangv lorngh nyei mienh.
Njiec ndau.
Nangv lorngh oc mbuo.
Liuz ndaaih mbuo.
Weic, weic.
Biaux jienv cuotv wuov Taiv deic.
Zanc biaux hnangv nor nyei.
Hei, nhiệt tuế đường nòm chúng phụ nhận cao. Kia mà nữa nhiệt choáng cho tao đam châu búa búa phía xia phía ngò nhiệt tỏ lao con cho búa vết vàng
哎呀，哥啊，还这对吧？没写牌呢，没记得没啊？也没拿没啊。
อีเบื่อฮอตไหน ตอนนี้หนาวบัว เนี่ยเสียบัวเหียจุ้งเนี่ยปุ่นบัว
เว้บัวเยอะบัว
เยอะหนาวเตียบัว
เสีย
กว่าฝุ่นบัวมากะ
ต่อที่บัว
บัวตาหน้าพาโด
เนื้อ
นั่นนั่นนั่นสีเปียวเขาจางชวดทั้งนั้น
เจียนไฟเจียนไฟจ้า เจียนไฟ
มันก็ว่ามังนุนเราดิวแต่ด้านของแห้งวะ พุ่นหามันโลเยียจางซ้อมมันโล มาอู้มันก็ว่ามันนุนเปียกวาย มันก็ว่า
มันนุนวะ
มันนุนจงจ้อยนี่นะกว่าซ้ำก็ว่า
จ้อยอยู่
นี่อย่างฮอนเนื้อซ้อมจ้าน่ะตรงหยงจ้านะมา
ไหน
นายนายเมี่ยงเว้ยหนูหมายเมี่ยงก็ยอมมา
ตรงไหนเนาะ
เมี่ยงตรงไหนอ่ะ
เมี่ยงนี่เดียงอ่ะ
ไหนไหน
เอ้
หรือว่าหรือว่าแกะแกะตอนมี ตอนมีจางมีอิบเนี่ย
เดี๋ยวแกลุ้นอยู่ฮะ
อ่า
น้าตรงนั้นโอ้น้าซาซาว่าหนูตัวตะพงบัวยอมว่าอันเจ้าเจ้ากันนะว่ายอมมาตรงนั้นนั่นนะ
แต่น้ามาแป่นป่ะ
น่ากูอย่างเงี้ยแต่หนูว่าแก้อย่างลุ้นมาแต่ยังปลอมปวดตุ้ยอย่างเงี้ย
ลุ้นเนี่ยไปยังแก
มา มาแป่นได้โจโจเต้เป็นหวังให้ครับ
เฮ้ยไปชนะกันลูก
ก็ที่ด่างไอ้บัวที่ที่ด่างไอ้บ่อยตะมงเลย
ว้า ว้าชนะกันลูก
หายช้าอย่างเงี้ย
ด่างเลยลูก อยู่ฟ้ามันคือนี่ด่าง
ยี่ไม่ไหนล้อมปวดบุษา
วันนี้เราก็จะเนี่ยเจ้า
แต่กันนั้นไหมอ่ะ
อ่า
ตายก็นะบัวเต
ที่ด่างบุบช่วยได้หลุดตา
กว่าฝุ่นบัวมิ่งด่างตรงนี้ละ ล้อมปวดนะบัวโล
นั่นนั่งข้ามไม่กลัวยังหล่มฮะ
ห้างลอยบัวห้าม
หล่มแต่ว่าจะจะฟาร์มนี่เทียบกับแต่เฮียนเยีย
มาไหนมันอยู่กันนะนี่อะไรบัว บัวเมียมา
ห้ามมากูซ่าเนี่ยฮะ
มาหรอ
เนาะ
Naaiv gu'saqv miev naaiv.
Saqv miev daaih loz-hnoi nor gorngv zuqc gaatv zuqc wuov, nopv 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 daaih nzaatv bun nzaamv cuotv.
Wuov zanc buatc hnangv janx hnangv naaiv nor, naaiv buatc hnangv janx ganh nyungc daaih hnangv fai?
Ni hopv bieqc aqv.
Ih hnoi yie mbuo mv dorh caeng daaih nor, yie mbuo hitv daaih daaih mbuo gaeqv naaiv hlauv daaih buov, buov mbiauz buov orv buov haaix nyungc ga'naaiv laam haaix nyungc nyanc nor, deix daaih mbuo gaeqv naaiv hlauv daaih zoux, zoux caeng oc. Ui, mingh zunc dangh haaix deix guaax fun mangc gaax. Hei, buatc deix loh, buatc deix gu'kuotv loh. Se gaax mangc gaax ndau deix ndaam jienv hniev gorx-daic naaiv. Haaix nyungc naaic?
จะเล่านอม
โอ้ เขาจะมีเบี้ยไม้วะอ๋อ
อือฮึ
อืมน่าบสูงไป น่าหง
นี่อยู่ว่าละก่อไหม
ป้านะ เรียกของของบัวหลไปนี่ยิน
สอบอย่างสอบสอบวะ
ซ้อนี่ยิ้มหวยแวน
นะเต้าน้ำกัน
สวยไหมจำกันได้ไหมเอ่ยมาจากไหนก็ไม่รู้
ตั้มบกเตี้ยตู้ยไฟโอ้ อืม เตี้ยตู้ยไฟตุ้มเป็นเต้านะ บัวกันหมั่งเลยมากะ
โอ้ยมันเดี๋ยวมองมันก็มาจะทานนี่หรอ
ฮะมากะมากะตัวทานบับที่ไหนคุณยไฟ เว้ย เอา มันยอมฟ้านะ สิงจางอ่ะ ฮะ อย่างอัวมาโซน
ลุยน้ำเลย
ลุยน้ำอ่ะ อู้
พี่ไปนู่นแล้วหนูไปได้ไหม
วะ มันกันดาวเตะ
เอ็นเค พาเจ้าโห
หนูเจียอัวมาลบมันก็วะ
อยู่เจ้าโหฟังอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ไม่เอา
ฮะ
มึงเอาเจียวแค่มันต่ำเลย
หือ ใต้บัว Sai vương cái dạo thế. Sai vương cái dạo sao?
ไปก็บอกว่าน้ำก็เนาะ
Đô nhá.
ไปเลยที่เมียงแค่นี้
ถ่ายวิดีโอเนี่ยนะ
Nó ye chịu chứ phang nhá. Hả? Con hai ta. Nó là nhắn như xía, nó nhắn miệng. Người ta yêu hoa họp trên tay.
เยี่ยมตัวที่แมง
Ồ, cái này mày hoa họp trên tay mình không mau rồi nó mất cha rồi vậy.
นี่ผมว่าย่างนะมาดูอยู่
อย่าง
มันมา
มาเตจีนะเจียวอีว่าจีนะเจียวกะกูสั่นบัวย่างเนาะเก่าทางนายติวเจียวจะกว่าไปย่างสุดเจียเนี่ยแต่หน้าตะเสียเน็ตกระเดียนไป มาต่อเจียไปเว้ยเว้ยเว้ย เตย่างอ้วมอีว่าย่างผ้าเบียนน่ะ
Ôi, ta đỗ thì dữ lắm lâu. Biảo là bao đi đi biảo.
Rồi cậuย่างน้องวะ nó tao mày xeย่างกี่เรียกอ้วมเสียอ้วมวะ
บอกอะ
อืม
Giờ
อืมเราแต่ฮั่นนะเก่งเซ่ ฮะ โอ้อุตส่าห์ว่าบัวมีแปลงแปลงแต่โอ้ว่าอ๋อ สะพานน่ะ ตรงนั้นหน้าสะหน้าสะหน้าสะ มันมาสิ
ตัวนั้น
นี่ตรงหยงนะอุตส่าห์ว่าแปลงเราแต่อบอย่างนะ ว่ามาทำ นี่ หนูจะไปปิกนิก อะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้
บ่มวย
เว้ย
เกิดขึ้นโดนฮะ
ไม่ใจกันโดนอะไร
อย่ามวยอ่ะ
มวยโอ้ยบ่มวย
มันก็ว่าทันดาวมวยน่ะบุญนายง บุญนายง
กามอยู่ว่าปุ๊บปุ๊บว่า หาบัวเย่นะ
เจ้าที่ลำเจ้าตามบุตรภูมังนะก็มันมังจะเห็น
ตีไม้ฮะ
ก็ช่วยนะก็ก็เขียนว่าช่วยนะพักผ่อนนี่บัวบัวหนกกี้ตั้มรอตองด่า
ไม่เราเขียนแล้วตอนแล้วก็เขาก็เป็นเยี่ยมเสียงดังนะไม่อุตุ่มเป็นเยี่ยมอ้วน
ไอ้บัวมังด่าไอ้บัวด่าตอนเที่ยงตอนเยี่ยมเลย
โอเค ก็บ่มีเท่าว่าเดี๋ยวมันเป็นเยี่ยมนะว่าแต่ยนายเนี่ยฮะ
เป็นเยี่ยมไปนะ
นี่ไปตอน
น้ากระโดดข้ามมาเลย
เยี่ยมมาต่อยมวยอ่ะหิวเนี่ย
โอ้ยบอกใจกันยังแหละ
ก่อยกอง
เขา ว่า
ที่ด่าเห็นนาทีฮะ
งานแก้ว โอ้ย
โอ้ใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว
อีเบิร์ดอีเบิร์ดฐานะแต่ติ่งที่หน้าน้ำตองเลยตั้งหมังกะ หมอเว้ยบัวเมเจียหมังกะว่าเจีย เอ่อไม่ว่าตองเยี่ยมเนี่ยไฟไม่ตองเนี่ยเราเห็นใต้เนี่ยไม่หิวหน่อยเลย อีเบิร์ดฮิตที่หน้าตั้งก็โน้นหมังหรือไม่ตองน้อยเว้นตะกลางแต่อีหน้าก็มาตองในเว้นแองมีโต แองเปียเตอจีนก็มาอมต้มเนี่ยนะ แถวหน้าโดตะโลโดไฟนี่แหละ เป็นยังไงล่ะสาวๆเหนื่อยไหม
หาที่วาง
นะคะเสียเต่าไปสาวแม่งแป๋วนะ
โอ้โห
ทำไทย
มานี่ไม่ไหวนะ
คุณดูแล้วมันไม่น่าเป็นไงตุ๊ดเมียง
แสดงว่ามัน
เต้าเนี่ยเสียลายเต้า เต้ามา
จะเหอหมังยี่เจ้าไอ้เหอหมังรองเท้าเพชรหายบ้าง
โอ้ หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เมื่อกี้กูล้มน้ำ
เต้านั้นเนี่ยเนี่ยตุ๊ดเมียงเนี่ยเสียเนี่ยฟืน เต้านั้นเนี่ยฟืนยามสิงฟูยาม
ได้เลยแม่มเสียต้นจุยโอ้เป็นเอาจุยเนี่ยเลย
เสียตอนเที่ยงว่ะ
เอาจานบ่หรอ เป็นเอาจานบ่เต้าน่ะ
เป็นเอาจาน
อะไร
กุ้งซุย
ซุยเนี่ย
ซุยตาลออย่างมาม่า
ซุยละจำเต้าจำเต้า
โอ้ ดังไปร่วมกันไง ว่าจันว่าเพื่อนนั่นเพื่อน จันเต้า จันเต้า กุ้งนะวะ อู้เราให้มันปวดนะแยกงานกัน
แ
ยกงานกันเซ่ให้ดังก็
ระวังนะเด็กๆ
ยางสุกแยกงานนะจางสุกของคงโดอู้ฮาของคงว่าเยี่ยมว่า
นี่เรามาตอน
อืม
อร่อย
เดี๋ยวค่ะไปเช็ค
เดี๋ยวเขาไปดูก่อน
ว่ามีที่ให้อะตอมนั่งเล่นไหม
มีที่ให้อะตอมไปเล่นน้ำ
มาบนนายฮะนะเฮ็ดน้ำ
ถ้าไปได้เราก็ไปเล่นน้ำอยู่นู่นโอเค
เนี่ยละมงดมอ่ะ
โอ้ตอนน้ำโหยวะฮะโอ้โอ้โอ้ยาบ่ตอนนี้เพิ่งเห็นนะ
อะไร
แม่น้ำโหยังไงเนี่ย
ไอ้เนี่ย ตอนนะมันก็เซถ้าไม่มีที่เล่นนะตอมเล่นอยู่นี่แป๊บเดียวก็กลับบ้านแล้วหรอ ถ้าไม่
อะตอมอยากกลับบ้านเลยอะตอมอยากอยู่นี่
มันก็ไม่ต้องรวมมาถึง
ลมตัวแย่
อีหมากันส่งนั่นโอ้ยกันนะเว้ย
ข้าวเปีย
โน่
จะหาปูจะเจอปูไหมพ่อ
นายนายเนี่ยเด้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 อู้ นาย ตรงนั้นน่ะตุ้มยา Buatc hnangv nyei. Biouv. Naaiv, hnangv naaiv naaiv. Wuov zanc wuov mbuo gaeqv gaeqv daaih nyanc sui nyei, gaeqv daaih caux jienv gatv gatv daaih caux jienv ga'naaiv zong, ziu fai zong, zong daaih nyanc sui-sui naaiv. Huv, lauh haic mv buatc loh, deix ga'naaiv naaiv duqv nyic faah ziepc hnyangx loh, mv duqv buatc loh. Zanc duqv taux naaiv buatc deix.
แล้วจะไม่ขึ้นไปเลยลงมา
อันนี้ก็เตะอีควะโอปัวควะโอ
เดินไปเลยเดินไปเลยเดินตามน้ำขึ้นไปเลย
Daaih mbuo daaih mingh caux jienv zong nyanc fai guoqv daaih sui nyanc loh naaiv. Mangc gaax naaiv guaax fun mbuo mangc gaax. Gengh haic. Mbuo yaac huaav nyei fu'jueiv nor, se buatc hnangv naaiv naaiv ninh mbuo maiv haih mingh loh, mangc gaax ih zanc nyei fu'jueiv. Bieqc lomc mingh daaih ga'sie mv zuqc goux mv zuqc nzauh, ninh mbuo gorngv haih mingh aqv, daaih mbu'ziex dauh daaih cing cong zipv nyei, haaix ndau ninh mbuo ganh haih mingh nzengc. Hniev nyei fai, Sienx Fuqv aac, hniev fai?
Người
Zuqc ziux deix mv dauh mangc gaax, mv dauh naaiv mbuo zieqv duqv nyei fai mv dauh naaiv.
เนี่ยกระไรสนามป้องจอเนี่ยจริงอ่ะ
Mv buangv jor baac deix meih bungx ninh buangv saah.
ป้องโอ้ป้องจอนะ
Uv, mv baac gorx-gauv faix jiex dorh nyiex gauh camv jiex.
โอ้นี่อะไรมาตัวน้า
Gorx-gauv henv hoc gorx-gauv. Nuih, heh ndortv mi'aqv.
โอ้อย่างน้อยไหมอีน้อยเบอร์ตายพิกนิกโอ้
นะมันกระเด็นห้าอยู่
นะคะ
ไปเลย
Yie mbuo aengx faaux jienv maengx. Aengx faaux jienv maengx, gorngv jienv maengx maaih dorngx kuh yiem nyei naaic.
ที่แมงเป็นเป็นจองเยอะเป็นเงิน
เนี่ยสั่นเจ้ากันตะกุมหาเนี่ย
เสียหาย
เอาไปแหมบนตายเจนน่ะ
อ้าว
บัวเยียเจ๋งอย่างฮะเนาะ
เหมือนตาจะคอยจะเจ้าอ่ะ
ที่ด่างเนี่ยมาเจ้าเนี่ยหรอ
เว้ย
ไม่ก่อนไม่ก่อนมันเนี่ยมันเนี่ยโกเนี่ยเราไม่โกเราเนี่ยไอ้กินไปไม่รอนี่
โอ้
อะไรอยู่อ่ะ
ยืดตัว
สมปันเจ้
ไม่ก่อนมาโกเนี่ยเฮ้
ตอนนี้เกลือแฟนตาม
เดินมานี่นี่ก็ก่อนยาเลยบัวยาที่หาเนี่ยแหละไอ้นี่ก็นี่มาโกนะเนี่ย
นี่มาโกเหรอยังเนี่ยไปเจอตาจอยเจ๋งกูจะปิ่นเนี่ยล่ะ
เยี่ยไปเจอเห็นตาเนี่ยnó走
เอ้ยแต่มานะนะป
น่ะจู้กล่องแฮ
ป่าเนี่ยเตียว
นี่นี่ปียปอนี่ปุ่น
บ่ไม่บ่ไม่ยอดต้นไม่เลยนี่ไฟไฟอ่ะว่าแต่เมียง
ไปเลยป๋า
ไม่ต้องเป็นห่วง
เราอยากเก็บผักเอาน้ำมาให้เรา
ไม่ติ่ง